ก็มีความสุขเนาะได้มาอยู่กับธรรมชาติบ้างอะไรบ้างหนีวันนี้ก็แม่ดื้อจะไม่ค่อยได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ใครแล้วนะคะตอนนี้เพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวก็โรงเรียนปิดแล้วก็ <laughs> จะไปเที่ยวครูกอมหมอนเดนเทนอะไรพี่ยิ้ม กี่ปีละ
Det er altså
คิดเยอะคิดเยอะ
25 år, det. Så
25 ปี
og
เต็นท์นี้ 25 ปีแล้ว
kan dere.
พี่ยิ้มอยากได้เต็นท์ใหม่เนาะโอ้ยจะได้ไหมเนี่ย <laughs> น่าสงสารจัง
<laughs>
สวัสดีค่ะแม่ดื้อกำลังจะไปนอนเต็นท์กันนะคะวันนี้ครั้งแรกที่จะไปเที่ยวนอนเต็นท์กันพี่ยิ้มเป็นคนขับรถ <laughs> แล้วก็พี่ดื้ออยู่ข้างหลังของเต็มรถเลยนะพี่ดื้อสวัสดีครับเลยลูก ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะ ทำดีๆ ทำดีๆครับสวัสดีครับลูก หนูง่วงนอนเหรอ <laughs> ก็ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่าไปนอนเต็นท์ครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงอ่ะไม่ต้องถ่ายคนขับ <laughs> ถ่ายแต่แม่ดื้อก็แม่ดื้อก็ไม่เคยไปนอนเต็นท์นะคะครั้งแรกแล้วก็เมื่อกี้นี้แวะเอา ต้นไม่ใช่หัว radish นะคะไปให้คนไข้นะคะแต่ว่าถ่ายให้ดูไม่ได้นะเพราะว่าแม่ดื้อทำงานดูแลคนไข้นะคะพอดีที่สวนที่แม่ดื้อโละผักอะค่ะแม่ดื้อก็เลยเอาตัดไปแบ่งให้เขาด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไปนอนเต็นท์ครั้งแรกจะเป็นยังไงตามแม่ดื้อไปเลยค่ะ ขนสมบัติลงเลย <laughs> ก็จะได้อยู่ตรงนี้นะ ตรงที่พี่ดื้อยืน มันไม่มีที่แล้วมันเต็ม มันหนักมากเลยนะเนี่ยพี่ดื้อนะ หมูนอนสบายเลยนะ พี่ดื้อกำลังเป่าลมเข้าที่นอนนะคะ <laughs> ใช้งานหมูนะหมู กางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างใน ฮัลโหลพี่ดื้อครับ ฮัลโหล <laughs> ที่นอนได้3ที่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูถอดรองเท้าก่อน อันนี้พี่ดื้ออยู่ที่นอนหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ที่นอนพี่ยิ้ม <laughs> ส่วนอันนี้ก็ที่นอนแม่ดื้อ ก็ได้ผลไม้ซื้อกล้วยมานะคะ ไม่ชอบกินกล้วยเหลืองๆนะแม่ดื้อชอบกินกล้วยแข็งๆ <laughs> ชอบกล้วยแข็งอย่าคิดลึกนะ <laughs> แล้วก็อันนี้ลูกแพรนะคะ ลูกแพรซัมเมอร์ ลูกแพรนี้อร่อยมาก เขาเรียกแพรแหละเนาะ มันเหมือนอะไรอะเหมือนสาลี่บ้านเราเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยเหมือนสาลี่ไหมคะ กรอบด้วย 3คนนอน พี่ดื้อสบายเลยนะพี่ดื้อนะ <laughs> จะมาซื้อน้ำดื่มซื้อของไปไว้ที่เต็นท์นะคะ ต่อไปก็จะอยู่กัน2คนตายาย <laughs> พี่ดื้อเข้าไปเปลี่ยนชุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำที่ทะเลนะ มองเลยไปที่หลังคาบ้านนะคะ เห็นไหมมีผักกูดเกิดอยู่บนนั้นด้วย โห อยากจะปีนขึ้นไปเก็บจริงๆ <laughs> ไปลูกไป พี่ยิ้มเอาเก้าอี้ไปด้วยนะคะ จะได้ไปนั่งอยู่ริมทะเลกันดูลูกนะคะอ่ะพี่ดื้อไปลูกไปแล้ว เดิน ไม่ร้อนแดดเดี๋ยวแม่ดื้อเอาผ้านี้มาปิดแขน ร้อนแดดนะคะ พี่ดื้อไปว่ายน้ำกับเขาแล้วนะคะ เป็นไงคะวิวหลักร้อยหลักล้านไหมคะเนี่ย วิวหลักล้าน สังเกตดูนะคะ ไม่มีใครว่ายน้ำนะ เพราะว่าน้ำเย็นนะ พี่ดื้อลงไปแล้วพี่ดื้อขึ้นมา พี่ยิ้มหัวเราะใหญ่เลย น้ำมันเย็นนะคะ มันว่ายยังไม่ได้ ไม่มีใครว่ายน้ำนะคะ มีแต่คนเล่นเรือ ไม่มีใครลงไปแช่อยู่ในน้ำอ่ะ สังเกตดู มีกระติกน้ำน้อยนะคะเนี่ย อันนี้น้ำไม่ดื้อ
Vi flytter bilen foran da.
โอ้ขึ้นได้
Hæ?
นี่ก็จะมีของกินเรานะ อันนี้เสียบไว้ในรถนะ ขอดูซอง เดี๋ยวจะพาไปดูสนามเด็กเล่นนะ ที่เล่นของเด็ก พี่ดื้อกระโดดอยู่คนเดียว มีเด็กน้อยฝรั่งอยู่นั่นนะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินชมแคมปิ้งนะคะ พี่ดื้อกระโดดตุ้ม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 อยู่ ตอนนี้นอร์เวย์ไปเที่ยวนอกประเทศยังไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นที่เที่ยวในประเทศก็จะเต็มไปหมดนะ สนุกไหมลูก เด็กไม่ได้ว่ายน้ำนะคะ เลยมาโดดนะ สาวยืนมอง เดี๋ยวแม่ดื้อจะพาเดินลงไปดู ส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะมีแต่คนประจำนะที่เขาอยู่ที่แม่ดื้อสังเกตดูนะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะ น้ำที่ไหลลงมาจากบนภูเขานะคะ หิมะละลาย แล้วก็จะไหลลงทะเลก็ไม่แปลกใจนะ ที่ทำไมทะเลมันน้ำมันเย็น เดินพูดอยู่คนเดียวฝรั่งมอง <laughs> เห็นไหมคะ อุ้ย ทะเลใหญ่ เนี่ย แล้วน้ำในทะเลจะไม่เย็นได้ยังไงใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือหิมะที่ละลายลงมาจากภูเขา พี่ดื้อบอกพี่ดื้อร้อนนะคะ กระโดด หนูกลับไปกินน้ำหนูกับพ่อน่ะ พ่อก็ยกกระติกลงมาละ ของเรา <laughs> เต็นท์น้อยค่ะอยู่ตรงนั้น เขามีห้องครัวด้วยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือให้มาทำกับข้าว แต่ว่าถ้าเกิดจะใช้เตาอันนี้นะคะ ต้องหยอดเหรียญนะ ก็ต้องไปแลกเหรียญที่ reception นะคะ แล้วก็เอามาหยอด อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหญิง เปิดเข้ามาก็มีห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ คงไว้ให้ล้างหน้าทำความสะอาดแต่งตัวอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ห้องอาบน้ำอยู่นี่นะคะ นี่ห้องอาบน้ำ แล้วก็มีตรงนี้ให้วางของเนาะ แต่ถ้าจะเอาน้ำอุ่นก็ต้องหยอดเหรียญนะ ถ้าไม่หยอดก็ได้น้ำเย็นอาบไม่ได้นะคะ เนี่ยต้องหยอดเหรียญ แล้วก็จะมีหนังสือให้อ่าน ไม่ดื้อเอง ก็เท่านี้นะคะ เดี๋ยวกลับไปหาพี่ยิ้มกับพี่ดื้อ มีเพื่อนมากางเต็นท์อยู่ข้างๆแล้วนะคะตอนนี้แม่ดื้อร้อนแดดเข้ามาอยู่ข้างใน Hvor gammel den tent อะไรพี่ยิ้ม กี่ปีละ
Litt det altså.
คิดเยอะคิดเยอะ
25 år, det.
25 ปี
Så
พี่ยิ้มอยากได้เต็นท์ใหม่อะพี่ยิ้ม <laughs> ไม่ต้องร้องไห้
det.
<laughs> พี่ยิ้มอยากได้เต็นท์ใหม่เนาะโอ้ยจะได้ไหมเนี่ย <laughs> น่าสงสารจัง
Åh, åh.
เมียไม่ให้ซื้อ โอ้น่าสงสารมากๆ <laughs> วันนี้ร้อนจนได้ใส่รองเท้าแตะแล้วนะคะ แตะหมดทุกคนนะทั้งพ่อแม่ลูก <laughs> สามคนสามแตะ
Flytta meg flere nå.
ดูคนที่เขาอยู่ที่นี่เขาตัดหญ้าด้วยนะ <laughs> สังเกตดูนะ คนที่เขาแบบว่าอยู่ที่ประจำนะเนี่ยเขาก็จะมีแบบปลูกต้นไม้แบบเนี้ยนะ เมืองนี้เขาน่าอยู่เนาะ แบบเป็นเมืองเล็กๆอะค่ะ ผู้คนก็เยอะนะ เพราะคนมาเที่ยว เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ แต่ถ้าเกิดหน้าหนาวก็คงเงียบคงไม่มีอะไรเนาะ มีคนที่เขาขับมอเตอร์ไซค์เขาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันอยู่ตรงนู้นนะ นึกถึงตอนสมัยแม่ดื้อกับพี่ยิ้มขับมอเตอร์ไซค์ค่ะปีแรกๆที่มา Norway ตอนนี้มีลูกแล้วไม่ได้แว้นแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าโรงแรมนี้มีอะไรทานบ้าง อันนี้เป็นโรงแรมแห่งแรกของที่นี่ แล้วก็เป็นโรงแรมเก่าแก่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาข้าวเย็นทานกัน ตอนนี้พี่ยิ้มว่า klokka เนาะ
4.30.
5:30 4:30นะคะตอนนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะว่าเขามีอะไรทานบ้าง น่ารักเชียว มันเป็นบ้านโบราณนะคะแม่ดื้อก็ว่าสวยนะ
1903.
Nitten null tre สร้างตั้งแต่ปี 1903 นะคะ Nitten ก็คือ 19 นะคะ แล้วก็ null นี่0แล้วก็ tre นี่คือ 3 นะ Nitten null tre แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ ฝั่งนี้ แล้วก็มีหลุมฝังศพนะคะ โบสถ์ Norway จะมีหลุมฝังศพอยู่ข้างๆนะคะ แม่ดื้อทำงานก็อยู่ติดกับโบสถ์นะ ก็มีหลุมฝังศพมีอะไรแบบนี้นะ แม่ดื้อไม่กลัวนะแม่ดื้อเฉยๆ แต่ถ้าไม่ไปฟังเรื่องผีของคุณประภัยไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าไปฟังเรื่องผีของคุณประภัยนี่กลัวค่ะ อันนี้ก็เป็นแท่ง ประวัติศาสตร์ของเขาแล้วมั้งเนี่ย อ่านมองไม่เห็นหน้ามืดตาลายนะคะแดดส่องลูกตา อ่านไม่ให้ฟังไม่ได้นะคะ ไป นี่ก็จะเข้าเมืองกันเนาะไปหาข้าวทานค่ะ เดี๋ยวไปดูเนาะร้านไหนที่เราชอบเราก็จะนั่งกันร้านนั้นนะคะ เคยเห็นกันไหมคะ หลุมศพ หลุมฝังศพเนาะ นะคะ โบสถ์นี้สวยนะโบสถ์เก่า เจอโปสเตอร์แผ่นป้ายโฆษณาสมัยโบราณนะคะ เมืองเขาน่ารักเนาะเล็กๆอะค่ะ แต่มีทุกอย่างแต่ก็น่ารัก ตอนนี้กำลังจะเริ่มเข้าสู่ตัวเมืองแล้วนะคะ ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าร้านขายของต่างๆนะคะ แต่เขาปิดแล้วแม่ดื้อไม่ได้อยากซื้ออะไรหรอก แต่หาของกินเฉย
Har ikke energi på taket.
ๆอาชี
Jeg skal gå på Trollstigen på ski.
ตอนนี้หน้าร้อนคนก็จะขับมอเตอร์ไซค์เยอะนะคะ เมื่อก่อนตอนที่แม่ดื้อมา Norway ใหม่ๆ พี่ยิ้มก็จะพาขับมอเตอร์ไซค์นะ เส้นนี้ก็มาประจำนะคะ เพราะพี่ยิ้มชอบ มันคดเคี้ยว มันเลาะริมเขา มันก็จะโค้งนู่นโค้งนี่ นางคนนี้ก็จะชอบนะคะ นางยิ้มนะ มอเตอร์ไซค์มีแต่เท่ๆ <laughs> เมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยว เขาก็ดังมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะคะ เพราะว่ามีโรงแรมมีทุกอย่างเลยนะ น่ารักค่ะ ที่ Norway เขาไม่ค่อยจะทุบแล้วทำใหม่นะ ส่วนใหญ่เขาจะแบบรักษา อะไรที่เป็นแบบโบราณของเก่ารักษาไว้หมดนะคะ แล้วก็มาตกแต่งข้างในเอา
Fra fossen bort her, det er fint.
มีน้ำตกด้วยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย หิมะที่มันไหล น้ำตกที่ไหลลงมานี่คือหิมะบนเขาละลายลงมานะคะเนี่ย แล้วเขาก็จะลงทะเล ทะเลมันจะไม่เย็นได้ยังไงเนาะ อันนี้คือต้นดอกกุหลาบพันหนึ่งนะ เขายังไม่ออกดอก ถ้าออกดอกดอกจะเยอะแล้วสวยมากเลย แต่หนามเยอะ พันนี้หนามเยอะ เอาไปเธอไม่ต้อง <laughs> มาเล่นดอกไม้กับแม่ เอาหาข้าวกินนะคะ
Så gjorde
เมืองนี้เขาเป็นเมืองสตรอเบอรี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่สุก
det.
ปกติถ้าสุกก็คือไปเก็บในสวนได้นะ แต่ตอนนี้คือ Norway เพิ่งมีแดดนะ ยังไม่สุกก็ยังไม่ได้เก็บนะคะ นี่นะคะ เป็นน้ำตกที่ไหลผ่านตรงที่พักของเรานะคะ เนี่ยลงมาข้างล่างเนี่ยนะคะ ตรงนี้เป็นสะพานข้ามคลอง แล้วก็ลงทะเลไปนะคะ น้ำแข็งน้ำหิมะละลายก็ไหลลงทะเลหมด แล้วจะไม่หนาวได้ยังไงเนาะ นั่นค่ะ เห็นที่พักเราเนี่ยแคมปิ้งนะคะ ที่มีธงน่ะ ตรงนั้นก็คือที่พักเรานะคะ ไม่ไกลนะคะ เดินมา จริงๆอะอยากจะพักตรงฝั่งทางนี้ แต่ว่าเขาไม่มีที่ให้ เพราะว่ามันเต็ม พี่ส่งอีเมลมาถาม เขาบอกว่าเต็มนะคะ แล้วก็ส่งอีเมลไปถามที่ที่เราพัก เขาบอกว่ามีที่ว่างอยู่ที่หนึ่งก็เลยได้ ไม่งั้นก็เต็มเหมือนกันค่ะ ทุกคนอยากเที่ยวหมดตอนนี้ ทุกคน Norway อัดอั้น
Neste.
วัยรุ่นเขาแต่งตัวกันแบบนี้นะวัยรุ่นน่ะ แว่นตาเท่เชียว อันนี้ที่ร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวจะไปหาเพื่อนนะคะ พอดีเพื่อนเขามีอะไรนะแคมปิ้งวง ไอ้ตู้นอนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยว่าจะไปเยี่ยมเขาซะหน่อยเขาอยู่ตรงนี้พอดี เด็กน้อยถีบจักรยานเล่น <laughs> ก็ว่าจะมาตั้งเต็นท์ที่นี่แหละค่ะ แต่ว่าเขาไม่มีที่ให้นะเขาเต็ม ก็เลยได้ไปอยู่ในหน่อยนะคะ เพราะตรงนี้จะติดกับถนนเห็นไหม ก็คือใกล้เมืองอ่ะ มีทุกอย่างนะคะ มาเยี่ยมเพื่อนนะคะ เพื่อนมีบูบินอยู่ตรงนี้เอ้ยไม่ใช่แคมปิ้งวงอยู่ตรงนี้
Nei, så jeg klarer meg, han er ikke stri, han. Han er nok helt vekk, ja.
ลูกชายของเพื่อนนะคะขับถีบจักรยานมาเล่นกับพี่ดื้อเขาจะถีบจักรยานไปที่ที่แม่ดื้อพักนะคะ จริงๆอะถ้าเกิดว่าได้ที่ตรงนี้นะจะ perfect มากเลยเพราะมันติดถนนเนาะอย่างที่แม่ดื้อบอก แต่ว่าเขาเต็มนะคะ แม่ดื้อก็เลยไม่ได้ ถ้าได้ก็จะได้ตั้งเต็นท์ตรงแถวนี้แหละค่ะเนี่ย ตรงริมๆนะคะ แต่ว่ามันเต็มเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะคราวหน้าก็จะได้จองแต่เนิ่นๆพี่ยิ้มจองวันพฤหัส <laughs> มันก็เลยเต็มนะ สองหนุ่มนำหน้าค่ะ น้องมาทิอัสเขาจะไปดูเต็นท์ที่แม่ดื้ออยู่กันนะกับพี่ดื้อ โหแต่เดินมาถึงตรงนี้เย็นนะเพราะว่าลมพัดมาจากบนเขานะ ลมพัดมากับน้ำนะคะ เย็นอยู่นะ สองหนุ่มไปแล้วสองหนุ่ม <laughs> สวยจังเลยอ่ะ
There's a
นะ พี่มองมาถึงตรงนี้รู้สึกเย็นเลย เพราะว่าน้ำเย็นนะคะ ที่เล่าให้ฟังว่าน้ำเป็นน้ำแข็งไหลมาจากบนยอดเขานะหิมะละลาย เดินมาถึงตรงนี้เย็นเลยค่ะ ความสุขของชีวิตเนาะมันก็แค่นี้เองนะคะ คนเราเนาะเกิดมาไม่รู้จะตายวันไหน รู้แต่วันเกิดหาความสุขใส่ชีวิตกันนะคะ นี่ก็เป็นโบสถ์นะที่แม่ดื้อเดินผ่านไปเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เรามาเส้นข้างหน้า ตอนที่เราเดินมาเรามาเส้นข้างหลังนะคะ เด็กๆ ลูกมีความสุขแม่ก็มีความสุขไปด้วยเนาะ คนเราจะมีอะไรมากเนาะ โบสถ์หลังนี้สร้างตั้งแต่ปี1863นะคะ อยู่ตรงหลังคาตรงยอดโดมนะคะเขาเขียนไว้1863เข้ามาเล่นต่อในเต็นท์
Sånn, hva synes du?
สองหนุ่มมีความสุขเชียว
Fin?
มาวาดรูปกันนะคะ ตอนนี้เย็นแล้วนะคะแม่ดื้อก็มานั่งเล่นอยู่กับพี่ยิ้มยังไม่ได้เข้าที่นอนเต็นท์อยู่ตรงนี้ แต่ว่าวันนี้รู้ไหมว่าเป็นวันอะไร วันนี้เป็นวันครบรอบวันแต่งงานของแม่ดื้อนะ13 จูนแม่ดื้อแต่งงานวันศุกร์ที่13เดือนมิถุนายนนะคะวันศุกร์13นะ <laughs> ก็ไม่น่าเชื่อเนาะแป๊บเดียวผ่านมาแต่งเมื่อปี2003นะคะตอนนี้ก็2020ก็17ปีแล้วนะที่แม่ดื้อแต่งงานมา ไม่น่าเชื่อนะว่าจะอยู่มาได้ถึง 17 ปีพี่อยู่ตรงนี้นะพี่ไม่อยากออกกล้องมืดแล้ว มืดแล้วเมาแล้ว <laughs> เมาไหม
ไม่มาเอา
ไม่เมา <laughs> พี่ดื้อก็ไปกระโดดตรงที่เล่นเด็กนะคะ หนาวแม่ดื้อใส่เสื้อ2ชั้นนะเนี่ยแขนยาว2ชั้นเลยเพราะว่ามันหนาวนะคะนี่ข้างในก็แขนยาว ใส่2ตัวเลยเพราะว่าอากาศเย็นมากนะคะเพราะว่ามันใกล้น้ำพอลมพัดมาแล้วมันเย็นนะคะ ก็มีความสุขนะพูดถึงชอบพี่ยังชอบไหมมานอนเต็นท์ Liker du å være på telttur
Ja.
ชอบไหมครับ
ครับครับ
<laughs> มาอีกไหม
อะไรนะ
Vil du ta mer runde?
Ja, ja, ja.
<laughs> ก็มีความสุขเนาะได้มาอยู่กับธรรมชาติบ้างอะไรบ้างหนีวันนี้ก็ไม่ได้จะไม่ค่อยได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ใครแล้วนะคะตอนนี้เพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวก็โรงเรียนปิดแล้วก็ <laughs> จะไปเที่ยวอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ motorhome นะคะรถบ้านเช่ารถบ้านนะคะไม่ได้มีนะเช่า พี่ชายพิมก็บอกว่าให้ลงไปเอาเพราะว่าพี่ชายพิมเขาซื้อรถบ้านแล้วนะคะเขาก็บอกว่าให้ไปเอาของเขามาใช้ได้แต่ว่าบ้านพี่ชายพิมเขาอยู่สตอวังเหนือแล้วก็คือมันไกลจากบ้านแม่ดื้อนะคะก็ไปกลับก็ต้อง2วันอ่ะก็เสียเวลาเที่ยวอีกก็เลยเมื่อเช่าเอาดีกว่าก็เช่าเอานะคะง่ายกว่าก็จะได้รถอาทิตย์หน้านะคะก็เดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่นอร์เวย์สวยนะคะปกติแม่ดื้อก็ไม่ได้เที่ยวนอร์เวย์นะ <laughs> ก็ไปบ้างเป็นที่แบบเวลามีงานมีนัดกับญาติหรือพี่น้องอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็ปกติช่วงนี้จะกลับเมืองไทยเพราะว่าลูกจะกำลังจะปิดเทอมพอลูกปิดเทอมแม่ดื้อก็จะกลับเมืองไทยแต่ปีนี้ก็โควิดนะคะไปไม่ได้ก็ต้องเที่ยวในนอร์เวย์นะคะชีวิตก็เปลี่ยนนะ <laughs> ชีวิตก็เปลี่ยนนะเพราะว่าโควิดมาก็เปลี่ยนไปหลายอย่างอยากเข้าก็เข้ามาเอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
มา
แม่อยากเข้าอยากเข้า ไม่ได้หนาวนะใส่เสื้อ2ตัวเลยตกเย็นมามันหนาวเพราะว่าพระอาทิตย์ตกไปแล้วลมมีแต่ลมนะตอนนี้ก็ลมนิดหน่อยไม่ได้ลมเยอะนะคะแต่ว่ามันยังหนาวอยู่นะเพราะว่าบนภูเขาก็ยังมีหิมะเห็นไหมนะยังละลายไม่หมดแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ดื้อจะพาไป กลับบ้านอีกทางหนึ่งนะคะเขาชื่อว่าทรอนสติกเกะนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อติดอันดับของนอร์เวย์นะคะก็เราก็จะกลับบ้านกันทางนั้นนะคะเขาเพิ่งเปิดทางให้ขับเมื่อวันศุกร์นะคะวันนี้ก็คือวันเสาร์พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ก็คือเปิด2วันแล้วก็แม่ดื้อก็จะได้ไปแม่ดื้อไปครั้งสุดท้ายเมื่อ8ปีที่แล้วนะคะแต่ว่าปีนี้ก็ตั้งใจจะไปแหละเพราะว่าทำ YouTube เนาะก็อยากได้คลิปเนาะแล้วก็มันสวยจริงๆค่ะก็ขอให้แดดดีอากาศดีเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันโทรนสติ๊กเก๋พรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายค่ะอ่ะพี่บ๊ายบายหน่อย <laughs> หนูชอบไหม
ชอบครับ
สวยสวย
วาดอะไรเนี่ยวาดอะไรเดี๋ยวแม่ดูสิหนูวาดอะไรลูก
สวยสวย สวย
Kart over campingsted i fantasien.
อ๋อแฟนตาซีเอาเลยเหรอ เป็นหนุ่มแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยก็มีเมียแล้วนะ มีแฟนแล้วก็ลืมแม่นะเนี่ย ลืมเปล่าแม่ ไม่ลืมนะจำไว้นะ หลักฐานอยู่ใน YouTube นะไม่ลืมแม่ ขอบคุณมาก ๆ ที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ และถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์และฝากแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ถ้าอยากกลับมาดูกันอีกก็ขอให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แต่ในระหว่างที่รอคลิปวิดีโอใหม่ก็สามารถกดดูคลิปวิดีโอด้านข้างรอได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณค่ะ